แน่ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 6,000 ตัวอักษร หัวข้อ ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ 2048 ของไทยเปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพ รูปแบบ เป็นย่อหน้ามีหัวข้อย่อยไม่มีพิธีกรและภาพประกอบ บทนำ กองทัพไทยยกระดับครั้งใหญ่ในปี 2048 ในปี 2048 ประเทศไทยได้ประกาศเปิดตัวขีปนาวุธหนักยุทธศาสตร์ รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งไม่เพียงเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในแง่ของเทคโนโลยี แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าไทยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ของขีดความสามารถทางทหารอย่างเต็มตัวขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกพัฒนาโดยองค์การพัฒนาเทคโนโลยีกลาโหม ODT รวมกับนักวิจัยและวิศวกรระดับแนวหน้าของประเทศภายใต้รหัสลับ SD 48 หรือชื่อเล่นว่าพยัคฆ์ดำ Black Panther ความเป็นมา ความจำเป็นที่ผลักดันนวัตกรรม ตลอด2 ทศวรรษที่ผ่านมาสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและซับซ้อนมากขึ้นความขัดแย้งทางเศรษฐกิจและการแสดงแสนยานุภาพของมหาอำนาจทำให้หลายประเทศรวมถึงไทยต้องทบทวนยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงอย่างจริงจัง ขีปนาวุธ SD 48 จึงถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์อำนาจยับยั้ง Deterrence และสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคโดยเน้นความสามารถในการโจมตีระยะไกลแบบแม่นยำและสร้างผลกระทบสูงด้วยระบบควบคุมอัจฉริยะและพลังทำลายล้างที่เหนือกว่ารุ่นก่อนๆหลายเท่า ข้อมูลทางเทคนิค ความแรงและความแม่นยำระดับโลก SDF 48 เป็นขีปนาวุธหนักระยะไกลที่ใช้เชื้อเพลิงแข็งผสมพลังงานจลน์แบบใหม่มีระยะยิงไกลสุดถึง 2,800 กิโลเมตรทำให้สามารถป้องกันภัยคุกคามจากระยะไกลเกือบทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออก ความเร็วในการเคลื่อนที่ของขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถทะลุมัค 7 ในช่วงปลายของการเดินทาง ซึ่งช่วยให้หลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนหัวรบสามารถเลือกได้หลายแบบทั้งแบบเจาะเกราะ ระเบิดแรงสูง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า EMP และแบบหัวรบจุพลังงานสูงสำหรับเป้าหมายยุทธศาสตร์ ระบบนำวิถีอัจฉริยะ แม่นยำในระดับจุดไข่ปลา หนึ่งในหัวใจสำคัญของ SDF 48 คือระบบนำวิถี ISDPS Hybrid ที่ประสานกับเทคโนโลยี AI ซึ่งสามารถปรับทิศทางแบบเรียลไทม์ขณะเคลื่อนที่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมและสัญญาณรบกวนที่ซับซ้อนส่งผลให้ค่าความคลาดเคลื่อนของขีปนาวุธต่ำกว่า 3 เมตรจากเป้าหมาย เทคโนโลยีการเลี่ยงเรดาร์ Stealth Guidance System ที่ฝังอยู่ในระบบควบคุมยังช่วยให้ขีปนาวุธสามารถผ่านเข้าไปในเขตป้องกันอากาศของศัตรูได้ โดยไม่ถูกตรวจจับง่ายๆ ซึ่งเป็นความสามารถที่มีอยู่ในอาวุธขั้นสูงของชาติมหาอำนาจเท่านั้น โครงสร้างขีปนาวุธ แข็งแกร่งน้ำหนักเบาและพัฒนาในไทย ขีปนาวุธ SDF 48 มีความยาวประมาณ 9 เมตร น้ำหนักรวม 5.2 ตัน และสามารถติดตั้งบนแท่นยิงเคลื่อนที่ Mobile Launcher หรือแท่นยิงตายตัว ไซโล ขึ้นอยู่กับภารกิจและยุทธศาสตร์ที่วางไว้ วัสดุที่ใช้สร้างตัวขีปนาวุธเป็นคอมโพสิตคาร์บอนที่เบาแต่แข็งแรงทนแรงดันสูงและอุณหภูมิสุดขีดซึ่งผลิตโดยบริษัทเอกชนไทยในโครงการส่งเสริมเทคโนโลยีภายในประเทศทำให้ไทยสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้นในด้านยุทโธปกรณ์ จุดเปลี่ยนของกองทัพไทย จากรับสู่รุก ก่อนหน้านี้ไทยมักพึ่งพาอาวุธจากต่างประเทศแต่การเปิดตัว SDF 48 ได้สะท้อนถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญของกองทัพไทยจากการเป็นเพียงผู้รับเทคโนโลยีไปสู่การเป็นผู้สร้างเทคโนโลยี กองทัพไทยมีแผนใช้ขีปนาวุธนี้ในระบบป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์เพื่อรักษาสมดุลอำนาจในภูมิภาคและป้องกันภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตโดยไม่ต้องพึ่งอาวุธจากต่างประเทศมากเท่าเดิมและลดความเสี่ยงจากการถูกควบคุมหรือคว่ำบาตรผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ไทยในสายตาโลก การเปิดตัว SDF 48 ได้รับความสนใจจากประเทศเพื่อนบ้านและพันธมิตรต่างชาติในทันทีหลายฝ่ายยกย่องว่าไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นหลักด้านยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้างก็เริ่มจับตาดูความเคลื่อนไหวของไทยด้วยความระมัดระวัง อย่างไรก็ตามไทยได้ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่าการพัฒนา SDF 48 มีเป้าหมายเพื่อป้องกันประเทศและสร้างอำนาจต่อรองในเวทีระหว่างประเทศไม่ได้มีเจตนาเป็นภัยต่อชาติใดและยังคงยึดมั่นในหลักสันติภาพความมั่นคงร่วมกันและเสถียรภาพของภูมิภาค การถ่ายทอดเทคโนโลยี สร้างคนสร้างชาติ โครงการพัฒนาขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่นี้ยังเป็นแรงผลักดันให้เกิดการยกระดับการศึกษาด้านวิศวกรรมอวกาศวิทยาศาสตร์การบินและการออกแบบอาวุธขั้นสูงในมหาวิทยาลัยไทยหลายแห่งสร้างรุ่นใหม่ของวิศวกรนักวิจัยและนักยุทธศาสตร์ที่สามารถแข่งขันได้ในระดับสากล นอกจากนี้ยังทำให้เกิดอุตสาหกรรมต่อเนื่องจำนวนมากทั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วน ศูนย์ทดสอบเชื้อเพลิง และแหล่งพัฒนา AI แบบปิดในประเทศเสริมสร้างเศรษฐกิจและความมั่นคงไปพร้อมกัน วิสัยทัศน์อนาคต ไม่หยุดแค่ SDF 48 SDF 48 คือเพียงจุดเริ่มต้นของยุคใหม่เท่านั้นรัฐบาลไทยและกระทรวงกลาโหมได้เผยแผนระยะยาวว่าในอนาคตจะมีการพัฒนาขีปนาวุธที่สามารถติดตั้งหัวรบแยกเป้าหมาย MIRV ระบบขับเคลื่อนพลาสมาและขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่ยิงได้จากเครื่องบินรบ ทั้งหมดนี้จะช่วยเสริมสร้างระบบสามเหลี่ยมพลังยิง Triad Strategic Capability ที่เทียบชั้นกับประเทศมหาอำนาจได้ในอนาคตและสร้างภูมิคุ้มกันที่มั่นคงให้กับประเทศในโลกที่ไม่แน่นอน สรุป จุดเปลี่ยนสำคัญของกองทัพและประเทศไทย ขีปนาวุธหนัก SDF 48 คือเครื่องยืนยันว่าไทยมีศักยภาพเทียบชั้นระดับโลกในการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ด้วยระยะยิงไกลความแม่นยำสูงและระบบควบคุมอัจฉริยะ SDF 48 ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธทำลายล้างแต่คือเกราะแห่งอธิปไตยที่สะท้อนพลังของคนไทยทั้งประเทศ นี่คือก้าวสำคัญที่เปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพไทย และเป็นจุดเริ่มต้นของการก้าวสู่ความมั่นคงอย่างยั่งยืนภายใต้หลักการแห่งสันติภาพและความร่วมมือระหว่างประเทศ หากคุณสนใจเรื่องราวด้านยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีการทหารและความก้าวหน้าของไทยในเวทีโลกอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและคอมเมนต์ว่าอยากดูเรื่องไหนต่อไป